เรารู้จัก fully connected layer ไปแล้วที่ทุก node มันต่อกับทุก node เรารู้จัก activation function หลาย ๆ แบบ ซึ่งแต่ละแบบมันก็จะมี property ต่างกันนะแบบ sigmoid ก็อาจจะให้ค่าระหว่าง 0 กับ 1 ทำให้บางทีเราอยากจะ predict probability 1 ค่า ก็จะใช้ sigmoid เป็น activation function ได้ หรือถ้าเราทำ multi class classification ก็จะใช้ softmax ได้ หรือถ้าเราอยากจะ predict อะไรก็ตามที่มีค่าเป็นบวกอย่างเงี้ย predict สมมติความสูงของคน เราก็อาจจะใช้ ReLU เพราะว่า ReLU มัน output ค่าระหว่าง 0 ถึง infinity พอเราสร้างโมเดลได้ปุ๊บ เราก็อยากจะ optimize โมเดลเรา เราก็จะมีอย่างแรกคือ loss function ใช่ไหมครับ ไว้ในการดูว่าโมเดลเราฉลาดเราดีแล้วหรือยัง แล้วพอพยายามจะปรับ weight ทำ back propagation เราก็จะใช้พวก algorithm optimizer เนี่ยในการทำแต่ละตัวก็จะมีข้อดีข้อเสียของมัน เวลาทำงานจริงมันก็อาจจะมองว่ามันก็คืออาจจะเป็น hyper parameter ก็ได้ หรือบางคนก็เลือกตัวเดียวเลย แต่ไปแก้ส่วนอื่นของโมเดลแทน สมมติผมจะเปลี่ยนอันเนี้ยมาเขียนเป็นโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น ผมมี3 layer ตรงนี้นะครับทำ3 class classification มี activation function เป็น ReLU ReLU softmax โค้ดที่ผมเขียนจริงๆ มันจะมีประมาณนี้ ด้านบนผมจะเริ่ม import โมดูลต่างๆ ที่ผมจะใช้ ในที่นี้ผมใช้ framework เรียกว่า TensorFlow ก็จะ import TensorFlow มาใช้ import Keras มาใช้ import layer มาใช้ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของโมเดล โมเดลด้านบนเนี้ยผมก็จะบอกว่าผมจะสร้างโมเดลแบบ sequential โดยการสร้างโมเดลเปล่าๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเติม layer ต่างๆ เข้าไป ในที่นี้ผมเติม layer แรกเข้าไปก็คือ fully connected layer 3 node activation คือ ReLU ก็จะเขียนแบบนี้ครับ dense 3 ReLU layer ต่อมา dense 2 ReLU แล้วก็ dense 3 softmax ใช่ไหมครับสำหรับตัวสุดท้าย ก็เขียนตรงไปตรงมาแบบนี้เลย ต่อมาเราอยากจะ optimize model เรา เราก็บอกว่าจะใช้อัลกอริทึมชื่ออะไร ผมใช้ Adam ผมก็เขียนว่า optimizer เท่ากับ Adam loss function ที่เราต้องการเรียกว่าอะไร ผมก็แค่พิมพ์ว่า loss อะไร ก็อย่างที่นี้ใช้ cross entropy สำหรับทำ classification พอเรา define พวกโมเดลเสร็จแล้ว เตรียมมาแล้วว่าจะเอาอัลกอริทึมอะไรมาใช้ ผมก็จะทำโมเดล fit อันนี้ก็หน้าตาเหมือนกับที่เราทำใน scikit-learn ในเลคเชอร์ก่อนหน้าทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็จะใส่ว่า x คืออะไร y คืออะไร แต่ก็จะมีพารามิเตอร์เพิ่มที่เราใส่ได้ เช่นเราจะใช้ batch size ใหญ่แค่ไหน ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมี training set อาจจะใหญ่มากๆแล้วมันใหญ่เกินเราก็จะแบ่งเป็น batch ย่อยๆเราก็บอกได้ว่าจะเอา batch size เท่าไหร่ ในนี้ก็เขียนว่า 32 เป็นตัวอย่าง เราจะ train โมเดลกี่ epoch ในนี้เขียนว่า 100 ก็คือโมเดลมันจะเห็น Data ทั้ง training set เราเนี่ย 100 รอบ แล้วก็จะมี validation data ด้วย ที่เรา input เข้าไปได้ เพื่อที่จะ track training loss validation loss เพื่อป้องกันปัญหาพวก overfit underfit ได้ เรามี validation loss ใช่ไหมครับ training loss สมมติมาดูหน้าตาแบบนี้เราก็ใช้ในการดูโมเดล ถ้าโมเดลเราเห็นแบบนี้ training loss ลดลงเรื่อยๆ validation loss ลดลงเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี เราก็จะบอกว่าเออโมเดลเราเนี่ยมันดีละ แต่ถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้แทน อยู่ดีๆ validation loss มันเพิ่ม training loss มันลดอยู่ ก็แปลว่าโมเดลเนี่ยถึงจุดตรงประมาณตรงนี้ครับ อัปเดต weight ไปถึงจุดนี้แล้ว มันอาจจะเริ่มจำคำตอบแล้ว หรือมันเริ่มแบบก็คือเรียกว่า overfit อะไรมันเริ่มแทนที่จะเรียนรู้คอนเซปต์ในการแก้โจทย์มันท่องเอา พอมันท่องมากๆ loss training ก็ลดลงเรื่อยๆ ก็ตามที่เราคิด ส่วน validation loss มันเพิ่ม ก็แปลว่ามันเริ่มเจอของที่มันไม่เคยถูกใช้ในการอัปเดต weight เนี่ยมันก็ใช้การไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ ถ้าเราเจอปัญหาเราทำยังไงดี ไอเดียหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่ในสไลด์ก็คือว่าทำสิ่งที่เรียกว่า early stop ก็คือพอเราเจอสัญญาณของ overfit เวลาเรา train 1 epoch เนี่ยก็ได้แต่ละจุดมาใช่ไหมครับ train ไปก็จะได้มาจนถึงจุดหนึ่งเราจะเริ่มเห็นว่า training มันลงต่อแล้วแต่ validation มันเริ่มยกหัวขึ้นมาแล้วค่ามันเริ่มเพิ่มแทนที่จะลง เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มัน overfit อยู่หรือเปล่า เราอาจจะเลิก train เลยก็ได้หยุดตรงนี้แล้วก็บอกว่าพอแล้วโมเดลเราไม่ควร train ต่อแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรทำแค่นั้นครับ แต่ก็อันนั้นเป็นเทคนิคอันหนึ่ง early stop trick อื่นๆ ก็จะมี regularization ในที่นี้มี L1 L2 ใช่ไหมครับเนี่ย L2 L1 เนี่ย หน้าตามันก็คือเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่าเราจะทำ L2 regularization เราก็จะเติมบวกเอาบวก lambda แล้วก็ L2 ของ weight เข้าไป หรือ L1 ก็จะได้แบบนี้สองตัวนี้ผมจะอาจจะไม่ได้พูดเยอะนัก เพราะว่าเราเคยเห็นกันมาแล้ว แต่ก็คอนเซ็ปต์มันคร่าวๆนิดนึงก็คือว่าตรงเนี้ยเนื่องจากเราพยายาม minimize function นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า weight มีค่าเยอะมากๆอ่ะ เวลาเราคำนวณ norm norm มันจะเยอะตามค่าของมัน ก็จะยิ่งเยอะ พอเยอะแปลว่าฟังก์ชันมันก็จะเพิ่มแทนที่จะลด การที่เราเติมเทอมนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับบังคับว่าโมเดลเนี่ยพยายามลด loss function ให้น้อยนะ ในขณะที่ก็อย่าทำให้เทอมนี้มันเยอะเกินไป ก็คือลด W ให้มันเล็กลงด้วย แล้วก็อันด้านล่างก็คอนเซปต์เดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนเป็นค่าสัมบูรณ์แทนยกกำลังสอง แต่เวลาทำ deep learning จริงๆแล้วเนี่ยหลังๆมาคนจะไม่ค่อยได้ใช้ 2 ตัวนี้แหละครับ เขาจะใช้ drop out แทน drop out คอนเซ็ปต์มันก็คล้ายๆกับเวลาเราจะอัปเดต weight แต่ละครั้งเนี่ย เราจะลองโยนพวก node พวกเนี้ยทิ้งบ้าง เช่นในที่นี้ผมจะบอกว่าใน iteration เนี้ยผมจะโยน node สีแดงทิ้ง มันก็จะหายไปแบบนี้ แล้วโมเดลมันก็จะตอบคำตอบออกมาแหละ แต่มันจะตอบคำตอบโดยที่ connection บางอันมันหายไป iteration ถัดไป ผมอาจจะบอกว่าจะลองสุ่มโยน 3 ตัวนี้ทิ้ง อ่ะโมเดลก็จะต้องให้คำตอบโดยที่ไม่มี 3 ตัวนั้นอยู่ แล้วก็ ต่อมาก็อาจจะโยน 3 อันนี้ทิ้งก็ได้คำตอบออกมา การทำอันนี้ก็เหมือนกับเรากำลังแกล้งโมเดลครับ อาจจะลองนึกดู เคสเช่นโมเดล เลือกที่จะให้ node บนเนี้ยครับสีแดงๆด้านบนเนี่ย ในการ โฟกัสกับคลาสอะไรบางอย่างคลาสหนึ่งที่เราจะ classify ใช้ neuron ตัวนี้ตัวเดียวเลยในการให้คำตอบ ก็แปลว่าตัวอื่นมันไม่ได้ถูกใช้เลย พอเราไปแกล้งมันในการโยนตรงนี้ทิ้งเนี่ย แปลว่าโมเดลมันจะเริ่มงงแล้วแสดงว่าโมเดลมันก็อาจจะต้องไป reuse แบบพยายามให้ neuron อื่นๆเนี่ยมันพยายามเรียนรู้ concept หลาย ๆ แบบด้วย ไม่ใช่แค่แบบแต่ละตัวจำไปแบบเดียว มันก็จะคล้ายๆกับ overfit อยู่ อันนี้มันก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้โมเดลมัน ลดปัญหา overfit ได้ หรือมุมมองหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะมองว่าอย่างเงี้ยก็เหมือนกับการ train neural network ที่มีหน้าตาคล้ายๆกันต่างกันนิดหน่อยหลายๆรอบ เขาก็อาจจะบอกว่าอันนี้มันคือ ensemble model ก็การใช้ drop out เนี่ยก็เขาก็โชว์ให้เห็นว่ามันได้ผลที่ดีช่วยให้โมเดลมัน overfit น้อยลง ผมโชว์ให้ดูในสไลด์ต่อไป แล้วก็ก่อนที่จะไปสไลด์นั้นก็จะมีkeyword นิดนึงว่าเดี๋ยวพอเราเรียนเรื่อง convolutional neural network เนี่ย CNN มันจะมี เวอร์ชันหนึ่งของ drop out มันจะเรียกว่า drop block อันนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดหรอก แต่จะพูดเฉยๆว่าถ้าใครอยากจะทำ drop out ใน CNN ก็จะมีคำว่า drop block อยู่ อ่ะอันนี้ผมมาดูแกน x เนี่ยคือจำนวนครั้งที่เราอัปเดต weight แกน y คือค่า loss นะครับในฝั่งซ้ายมือคือค่า loss เราก็จะเห็นว่าดูสีส้มก่อน ตอนที่เราใช้โมเดลปกติ ค่า loss training loss ลดลงเรื่อยๆ ก็ตามที่เราคิดใช่ไหมครับ เพราะว่าโมเดลมันเจอของที่มันเคยเจอมา มันก็ลดลง loss มันก็ต้องลดลง แต่พอมาดู test loss หรือ validation loss เนี่ย มันก็เพิ่ม ใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นมา แสดงว่ามันน่าจะ overfit หนักด้วยแหละ อันนี้มันแบบกระโดดห่างมากเลย แต่พอเขาบอกว่าลองเอา drop out มาช่วยสิ เป็นเส้นสีน่าจะน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆเนี่ยครับ ก็จะพบว่า training loss ก็ลดลงแต่ลดลงช้ากว่าเดิมนิดนึง เพียงแต่ test loss เขาเนี่ยมันลงมา มันไม่ยังไม่ค่อย overfit มากนัก ก็จะเห็นว่ามันช่วยได้ แล้วก็จะเห็นเทรนด์เหมือนกันกับ accuracy สมมติเราดู accuracy แทนดู loss อย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่า training accuracy ตอนที่ไม่มี drop out มันเยอะ test accuracy มันน้อย พอเราใส่ drop out เข้าไป มันก็ทำให้สองอันนี้มันเข้าใกล้กันมากขึ้น ก็จะทำให้เราเชื่อมั่นในโมเดลเรามากขึ้นได้ จาก drop out ก็จะมีอีก trick หนึ่งที่คนคิดว่ามันช่วยในการ train ทำให้เราเนื่องจาก deep learning เนี่ยมันมี hyper parameter เยอะใช่ไหมครับเราต้องเลือกว่าจะเอากี่ layer แต่ละ layer จะเอากี่ node จะเอา activation function อะไร เราจะต้องทำ hyper parameter tuning แล้วมันเยอะมากๆ มันก็จะมี trick ต่างๆ ที่ทำให้โมเดลมัน train ง่ายขึ้น batch normalization ก็เป็นหนึ่งในนั้น เราเคยเห็นมาในหลายๆอัลกอริทึม ว่าการทำ normalization เนี่ยมันช่วยอัลกอริทึมเรา อย่างเช่น SVM บางทีเราก็จะเอา data มา standardize หรือ normalize มัน ในที่นี้ก็คอนเซ็ปต์ก็เหมือนเดิมครับ คือว่าสมมุติว่า range ของ input เนี่ยมันอยู่ห่างกัน อันนึงมันอยู่ตรงนี้ อีกอันนึงอยู่ระหว่าง-100ถึง600อย่างเงี้ย ถ้าเราทำ standardization ทำ normalization มันก็อาจจะทำให้ input แต่ละตัวมันมาอยู่ใน range ใกล้ๆกัน แล้วการที่อยู่ใน range ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะช่วย shape พวก เวลาเราอัปเดตโมเดลให้มัน stable มากยิ่งขึ้น วิธีการทำของเขาก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเรา normalize input ก็จริง แต่เวลาโมเดลมันวิ่งผ่าน layer ต่างๆ เข้าไปเนี่ย มันก็จะไปคูณด้วย weight บวกด้วย bias ผ่าน activation ใช่ไหมครับ ถึงจุดหนึ่งพอมันผ่านไปสักหลายๆ layer สมมติว่า100 layer อย่างเงี้ย statistic สถิติของโมเดลกับของ input เนี่ยมันอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปละ มันอาจจะไม่ได้เป็น zero mean unit variance แล้ว แล้วอย่างนั้นอ่ะมันก็ แสดงว่าสิ่งที่เราพยายามใช้กับ input เนี่ยมันก็โอเค work กับ layer แรกๆ แต่หลังๆมันเริ่มเละละ เขาก็เลยบอกว่างั้นเราบังคับโดยการ normalize ทุกๆ layer เลยได้ไหม เหมือนกับเป็นการก็บังคับมาแหละว่า ถ้า range มันไม่เหมาะสมก็ปรับให้มันอยู่ใน range ที่ดีสิ ตรงนี้ก็เหมือนกัน range มันไม่ค่อยดีก็ปรับอยู่ใน range ที่ดีเพื่อให้มัน process เรามันง่ายขึ้น การทำแบบนี้เนี่ยมันก็มองว่ามันก็คือการทำ regularization แบบหนึ่ง แล้วก็จะช่วย reduce overfitting ได้ แล้วก็ตอนที่ paper นี้ออกมาเขาบอกว่ามันช่วย reduce internal covariate shift ก็คือแบบ ที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังแหละว่าค่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ในปัจจุบันก็มีเริ่มมีงานที่มา challenge อันนี้แหละว่าอันนี้มันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สนใจก็ลองไปอ่าน paper ตามดูได้ แต่ เวลาทำงานจริงฟังก์ชันมันมีคนเขาเขียนมาให้ละ batch normalization ก็เขียนเข้าไปเลย หรือถ้าดูเป็นสมการมากขึ้นนิดนึง ผมแปะไว้จริงๆ ใส่เอาไว้ให้เป็น reference เฉยๆ อาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูคร่าวๆก่อนก็ได้ สมมติว่า input มันมาเป็น n ตัว แล้วก็มีแต่ละตัวมีฟีเจอร์เป็น d dimension ผมก็จะคำนวณ mean ออกมา ก็คือเอา x ของทั้ง batch มาเฉลี่ยกัน แล้วก็คำนวณ standard deviation ใช่ไหมครับออกมา แล้วก็แค่เอามาลบด้วย mean หารด้วย standard deviation ก็เหมือนคอนเซ็ปต์คล้ายๆเดิมเลย ในที่นี้เขาบวก epsilon ก็คือค่าที่น้อยมากๆเข้าไป เพื่อที่จะ ทำให้เหมือนกับเวลาเราคำนวณในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ มันจะมีปัญหาแบบ numerical อะไรพวกเนี้ย ก็เติมตรงนี้เข้าไปมันก็จะช่วย ให้มันไม่แย่มาก เป็นสมมุติว่ามองว่าแบบ standard deviation มันเป็นศูนย์อย่างเงี้ย เราหารด้วยศูนย์ ตัวเลขมันจะระเบิดได้ ก็ใส่พวกนี้เข้าไปก็ช่วยได้ แล้วก็ในที่นี้เขาจะเติม step มานิดหนึ่งจากเดิมที่จะทำแค่ลบ mean หารด้วย standard deviation นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยมันคูณด้วยแกมมาแล้วก็บวกด้วยเบต้าได้ไหม ก็ไอเดียถ้าแบบ hand wave หน่อยก็คือว่า พอเรา normalize เสร็จปุ๊บอะบางทีตัวที่เรา normalize มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน range ที่เราต้องการก็ได้ หรือไม่ได้อยู่ใน range ที่โมเดลมันชอบ เราก็จะเปิดโอกาสให้โมเดลปรับแก้ต่อได้ ว่าเรา normalize ให้แล้วนะ คุณลองไปปรับค่าดู อยากจะเปลี่ยนค่าก็อาจจะเอาหาตัวเลขมาคูณ อยากจะทำให้ค่าเยอะก็อาจจะคูณด้วยเลขอื่น หรืออยากจะบวกอะไรเข้าไปก็ทำได้ ก็เหมือนเปิดช่องไว้เฉยๆ แล้วเดี๋ยวตอนโมเดล train เราก็อยากจะมาดูว่าเป็นเท่าไหร่ก็มานั่งดูทีหลังได้ อันนี้ก็มีคนก็ observe ว่ามันก็จะช่วยแก้ปัญหาว่า สมมติว่าเรา initialize weight เรามันอยู่ในจุดที่ไม่ดี ก็อาจจะไปเจอ local minimum อะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกว่าการทำ batch normalization มันอาจจะช่วยแก้ตรงนั้น หรือทำให้มันอาจจะไม่ถึงแก้แบบ completely ครับแต่มันก็ช่วยให้มันไม่แย่มากได้ ก็ keyword ที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปคือนอกจาก batch normalization เนี่ยมันมีอีกมากมายเลย มันมีคำว่า layer normalization instance normalization group normalization หรือ standardization ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ละตัวมันก็จะมี goal ของมันมี objective ของมัน ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้ครับแล้วก็เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ค่อนข้างไม่เทคนิคเท่าไหร่แบบเข้าใจได้ง่าย ในการช่วยให้โมเดลมันไม่ค่อย overfit หรือว่าเราอาจจะมองว่าเป็นการเพิ่ม data set แบบที่เราไม่เหนื่อยมาก ก็คือ สมมุติว่าผมพยายามจะแก้โจทย์แบบ classification ในที่นี้ผมเก็บรูปผีเสื้อมา ก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว อันนี้เป็นผีเสื้อ ถ้าผมทำให้มันเป็นภาพขาวดำแบบตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นผีเสื้ออยู่ใช่ไหมครับ เราดูออกว่าเป็นผีเสื้อ ก็แสดงว่าผมสามารถสร้างรูปถัดมารูปเนี้ยเพิ่มเข้ามาใน data set ได้เลย แล้วก็ยังบอกว่าเฉลยมันก็คือผีเสื้อนั่นแหละ หรือผมไปลอง smooth ภาพนิดนึง ผมก็คนก็ยังดูออกว่าเนี่ยมันก็คือผีเสื้อ ก็จะได้รูปใหม่เข้ามา ก็ช่วยเพิ่ม Data Set ได้นะครับ เอาผีเสื้อมาจับมันหมุน จับมัน rotate ก็ยังเป็นผีเสื้ออยู่ดี เราก็จะบอกโมเดลว่ารูปทั้งหมดเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเอง มันก็ยังตอบว่าเป็นผีเสื้อนะเงี้ยก็จะทำให้ทั้ง Data Set มันใหญ่ขึ้น แต่ก็การทำ Data Augmentation มันไม่ได้เป็นตอบของทุกสิ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำ Data Augmentation ได้เราจะไม่เก็บ Data เพิ่ม เพราะว่าการเก็บ Data เพิ่มยังไงมันได้ประโยชน์มากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นผีเสื้อตัวเดิมใช่ไหมครับ ผีเสื้อสายพันธุ์เดิม หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลย อาจจะขยับนิดขยับหน่อยแบบหมุนไปหมุนมา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีเหมือนกับเราไปเก็บรูปผีเสื้อตัวใหม่เข้ามา เพียงแต่มันก็เอาไว้ช่วยได้